สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนเลย มาอยู่กันในหอสมุด RANGERS อีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว BROWN 13 นั่นเองนะทุกคน หรือว่า BROWN ชินจิ ขออนุญาตเรียกว่า BROWN ชินจิแล้วกัน BROWN ชินจิเป็นสายพลังธาตุน้ำนะทุกคน เป็นสายพลังธาตุน้ำ สายพลังเราจะไม่ดูพลังโจมตีเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมาก เราจะดูพลังชีวิตแล้วกัน พลังชีวิตอยู่ที่ Hyper Max นะอยู่ที่6.4 ล้านในร่าง Hyper Max ความเร็วในการโจมตีถือว่าใช้ได้สำหรับสายพลัง ความเร็วการเคลื่อนที่คือไว ระยะโจมตีคือตัวชนใกล้ 90 แป๊บนะ ชึบ ชึบ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว skill 1 12 skill 2 9 และ cooldown RANGER ปกติ 13 วิ Max ก็หารครึ่งเหลือ 12 วิในร่าง Hyper และถ้าใช้ปานกลางไม่เยอะไม่น้อยประมาณนี้ปานกลาง skill buff ก็คือเพิ่ม skill buff นะเพิ่มหลบ skill แล้วก็เปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่กว้าง 300 จุด กว้าง 300 จุด แต่เปลี่ยนเป็นโจมตีพื้นที่ 100 จุด มันแคบมาก แต่เมื่อก่อนมันบอกว่ามันเยอะแต่ว่ามันโดน nerf เหลือ 100 อันนี้ skill ที่ 2 เป็นยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายแล้วก็ใบ กว้าง 999 จุดนะทุกคน กว้าง 999 จุด ความสามารถบังคับคือหัวใจเยอะๆจะไม่โดนลำนำใน stage จุติ ความสามารถ Hyper คือต่อต้านพายุน้ำแข็งหรือว่ากันพายุหิมะนั่นเองนะทุกคนนะ มาดูการใส่เกียร์ BROWN ชินจิกันนั่นคือเกียร์มันตัวเก่าแล้ว ก็เลยใส่เกียร์ประมาณแจกฟรีมาเลย อันนี้แจกฟรี อันนี้ก็แจกฟรี หรือว่าใครมีที่ดีกว่านั้นก็ใส่ได้ <coughs> ขอโทษเจ็บคอมาก และช่องสุดท้ายถ้าเกิดใครมีกระเป๋าใส่กระเป๋าแล้วก็กระดิ่งใส่กระดิ่ง หรือว่าถ้าเกิดใครมีดีกว่านี้ก็ใส่ได้ นั่นเองแต่ไม่แนะนำให้ใส่แหวนหรือใส่อะไรไม่แนะนำ มาดูรีวิวกันดีกว่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะเพราะว่า มันจะตีกับเพื่อนได้หรือเปล่ามันมีบั๊กตีกับเพื่อนอยู่อ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าบั๊กตีกับเพื่อนจะหายไปยัง อุ้ยมาด่านยากเลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ดีแปลกๆเราต้องมาทดสอบกับบอส บอสบอส มา ชึบอันนี้วิ่งไปอ่ะดู damage damage สิ ชึบอันนี้คือ buff damage อยู่ในที่ไม่มีอัปเกรดธาตุอ่ะเดี๋ยวดูดิไม่ buff หน้าป้อม ไม่ buff หน้าป้อมเหรอ ชีไม่ buff หน้าป้อม damage ถือว่าไม่หนักอันนี้แต่ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุถึงใส่ก็ไม่น่าจะหนัก มาดู skill กันดีกว่าว่าจะข้ามไหม แต่ skill มัน999จุดอะ มันก็ไกลอยู่แล้วอะทุกคนเข้าใจปะ เดี๋ยวให้ดูชีไม่ได้ buff หน้าป้อมนี่ไม่ได้ buff หน้าป้อม ใบ999จุดใบ4วิอาจจะให้ดูว่าถึงข้างหลังไหม นี่โอ้ก็999จุดแล้วก็คือแบบไกลแล้วอ่ะ โอ้ข้ามข้ามว่ะ ข้าม <laughs> อู้ก็เพราะแบบนี้มันพันกว่าเลยอะแสดงว่าข้าม หูข้ามข้ามว้าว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 เอามาสิ เออข้ามข้ามโคตรจะเลิศ ชี้ข้ามชี้ข้าม อย่าเด้งออกอีกนะโอเคเพราะที่แรกมาทดสอบเรียบร้อยแล้ว ที่แรกมาลองไอ้นั่นแล้วแต่ว่า คือมันค้างแบบว่ามันเด้งหลุดออกเลยแบบว่ากดเล่นกับเพื่อนใช่ปะ แต่มันเด้งหลุดอะไม่รู้ทำไมถึงมันถึงเด้งหลุด เดี๋ยวนึงนะ มายังทำไมไม่มา ฉันกดรับไปแล้วนะ ฉันกดรับเพื่อนไปแล้ว ไอดีอื่นนะกดรับเพื่อนไปแล้วนะ เดี๋ยวเราขอออกจากอันนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอตัดภาพมาตอนมันมาแล้วกันนะเดี๋ยวนึงนะ <coughs> โอเคมา เดี๋ยวจัดทีมป้องกันก่อน เดี๋ยวให้เจอกับตัวเสมอธาตุแล้วกัน จะยังรับ damage เสมอธาตุหรือเปล่าแต่ว่าเจอกับสายพลังด้วยกันเองนะ เพราะว่า ชีมันเก่าแล้วเจอกับสายพลังด้วยกันเอง <laughs> มาเดนจิ นี่กันน้ำแข็ง นี่ใบอุ้ยใบติดหัว โอเค ถือว่าใบติดหัว แต่ก็ถึกอยู่นะ รับ damage เดนจิกับขีปนาวุธได้อยู่พัดตาม ลงน้ำแข็งเดนจิก็กัน นี่ใบแต่ว่าไม่มี damage มันมี damage แหละแต่ damage มันเบา ดู ถือว่ายืนรับ damage หรือขีปนาวุธได้นานอยู่นะ เดนจิใส่ damage นะ ใส่พลังโจมตีกายนี่ ถือว่ารับเดนจิได้เยอะอยู่นะ และใบติดหัวเยอะอยู่ อ๋อ ถือว่ารับ damage เดนจิได้อยู่ ถือว่ารับ damage เดนจิได้อยู่ถือว่ารับได้อยู่ เปลี่ยนตัวแป๊บเอาตัวอะไรดีตัวต่อไปเอาเป็นแพ้ธาตุดูว่าจะรับ damage แพ้ธาตุไหวไหม เนี่ยถือว่ามารับ damage ได้เยอะเนี่ยรับ damage ได้เยอะอยู่ อ๋อโอ้โหส่งกันยัน Hurry Up ก็คือฟ้าผ่าก็ถือว่าได้อยู่นะ ยังเอามารับ damage ได้อยู่ เดี๋ยวมาสู้อีกทีหนึ่ง มาสู้จะเจอแพ้ธาตุดูบ้าง จะไหวไหมแพ้ธาตุ ใบติดหัวโอเคโอเค ใบติดหัว ใบติดหัวใบติดหัว ถือว่าใช้ได้นะใบติดหัว แต่โดนสถานะง่ายกระเด็นช้ำ ตัวเก่าอะนะทุกคน เกียร์คนที่เป็นเกียร์ปกติเลยคอรองเท้ากระเป๋า นี่ จะสู้ยัน Hurry Up เหมือนเดมจิไหม แต่ต้องดูด้วยมันสู้กับสายพลังนะทุกคน ต้องคิดด้วยนะว่ามันคือสายพลังกับสายพลังชนกันนะทุกคนนะ ไม่ได้เอามาเจอกับ damage นะ เพราะว่าถ้าเจอกับ damage ชีน่าจะไม่ไหว แต่อันนี้จะให้ดูเรื่องความถึกเมื่อแบบว่า สายพลังกับสายพลังต้องชนกันในตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่เราจะไม่ให้ดู damage ไม่ใช่ดู damage เราจะให้ดูใบ ว่ามันจะติดกับธาตุ ที่แบบว่า ตัวปัจจุบันอะยังจะติดได้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้ดูใบให้ดูใบ ถ้าดู damage มันตัวเก่าแล้วว่า damage คุณไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรกับตัวเก่ามันมากนะทุกคนนะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นดูใบซะตัวไหนมีป่วนตัวเก่ามีป่วนเราใช้งานได้แน่นอน มันมีป่วนอ่ะอันนี้ชนะธาตุ จะเป็นยังไงชนะธาตุ โดนสถานะง่ายเพราะตัวเก่า ตัวมันเก่ามันก็เลยโดนสถานะง่าย ถือว่าใบแม่นยำมากอันนี้ไม่ใช่ใส่ดูแน่นอนนะแต่ว่าใบแม่น ดูสิขนาดอันนี้เป็นอุ้ยเผลอไปกดลูกไฟ อันนี้เป็น ชนะธาตุยังจัดการแทบไม่ได้เพราะว่ามันตัวเก่าไม่ต้องไปหวัง damage หวัง skill ป่วนดีกว่ามันมีใบก็คือใบ มันมีปวดก็คือใบเพราะฉะนั้น ใบซะเอาไว้ป่วน ฟึม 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 ดูใบติดฉ่ำ ตัวชนคือตัวที่ต้องมารับ damage แทนตัวอื่นๆ เพราะฉะนั้นมันต้องยืนได้และที่ดูจากอย่างอื่นก็คือยืนได้สำหรับการถึกนะในการเจอกับสายพลัง ตัวอื่นก็ถือ Hurry Up ทุกตัวเลยเนี่ยมันก็ถึกอยู่ บางตัวโดนขีปนาวุธอย่างเดียวก็ตายแล้วไม่โดน damage skill อะไรอย่างเงี้ยก็ตายแล้วแต่อันนี้นี่ ยืนถึกได้ ชีถึกได้ชีถึก นี่ เนี่ยเดี๋ยวชีโดน damage ง่ายอยู่ ประมาณนี้ทุกคนในคลิป อุ๊ย ขอโทษเผื่อไปกดเลื่อนอ่ะ sorry อาจจะเจอกับตัวโหดเลย เจอตัวโหดเลย เจอกับ <laughs> บาช้างดูซิ จะเป็นยังไง เจอกับบาช้าง 9 ดาว max จะยืนรับบาช้างได้นานไหม สนามเป็น9ดาว max เลยนะ เกียร์คริสต์มาส ช่องกลางเป็นรองเท้า ที่เหลือเป็นคริสต์มาส ยังไม่ได้เปิดเกียร์ เพราะจะทำคลิปเปิดเกียร์ ยังไม่ได้ทำ เอามาตักไว้ เอามาตักไว้ ชุบชุบลงน้ำแข็งบ้าง ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย บาช้างเกก็โหดเกิน ไม่แต่บาช้างมันไม่ได้ อุ้ยนี่ไง โอ้โห นี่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 ติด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  ถือว่าเลิศเลยแหละ ใบติดง่าย ติดแบบว่าขนาดไม่ใส่เลยนอนก็ติดอ่ะ ถือว่าใบติดเยอะ แม่นยำอยู่กับ skill ใบ โดนช้างเล่นเป็นสูง มันถึกนะขนาดโดนช้างเล่นมันสูงเลยอ่ะ ว่ามันถึกนะ 01อ่ะ ต่อมาเจอกับแสงแล้วกันที่เป็นพลังแต่ว่า ไม่ได้ปั้น max อะแสงมันไม่ได้ปั้น max อะ เป็นพลังแสงที่ไม่ max เดี๋ยวซื้อก่อน คนลุง ซื้อมา5พอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เรื่องก่อน มา เจอพลังแสง มาเจอพลังเจอกับลุงเค ลุงเคไม่มี damage แต่อยากรู้ว่าจะติดใบไหม ชึบยังไม่ติด ติด โอเค มันแม่นยำทุกท่าทั้ง skill คือโคตรแม่นเลยอะ skill ใบอะดูสิ ติด ติด ถ้าไม่ใส่ตัวแน่นอนยังติดอะ อันนี้ buff ไม่มีอะไรเลย buff ไม่มีอะไรเลยตัวเนี้ย ของ01นะไม่มีอะไรเลย คือ buff แทบไม่ช่วยทีมเลย แต่ถ้าเกิดในยุคก่อนนะช่วยแต่ยุคนี้ไม่ช่วยเลย นี่เจอลุงเค ถือว่าใบติดได้ดี จึมจึมจึมโอเคทุบฉ่ำ เฮ้ยโอเคนะปั้นเหมือนกันนะเนี่ย Hurry up เดี๋ยวดูที่ hurry up แล้ว damage คูณ3ใส่กันจะจัดการลุงเคได้ปะ ปึ้ม ไม่น่าได้ <laughs> ไม่น่าจะจัดการคุณลุงได้ auto ไปเดี๋ยวขอจะทีมก่อน ขอจะทีมก่อนขอจะทีมก่อน นี่อุ้ยแต่สู้ได้นานอยู่โอเคสู้ได้นานอยู่ แล้วยังเหลือหลายคลิป <laughs> จะจบแบบละครไทย มา TP ดู PVP ก็ดูเดี๋ยวมา PVP ให้ดูกันเลย เล่นเป็นทีมแม่ชีจะยืนได้ไหม ชีก็ยืนได้แถมใบได้ด้วย นี่ความสามารถกันน้ำแข็ง <laughs> ขอโทษคุณปูผาด้วย ถ้าไม่เห็นคลิปนี้ก็ sorry นะ <laughs> คนผู้ผา มาเจอนี้หัดบินดุเนาะเจอกับคุณหัดบินดุ แล้วมีตัวกันบิน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วมีการบินที่เป็นชนะธาตุเราเลยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว เรามีการบินที่เป็นชนะธาตุเราเลยไม่กลัวแต่ก็กลัวนิดนึง นี่ ยิงมันไปลูก ยิงไป power มาบัฟไอ้นั่นหน่อยฮิมู แสดงว่าไม่ได้เฮือกสุดท้ายแล้วความสามารถอะไรยังไม่ได้มอง เดี๋ยวเราได้ขีปนาวุธมาปฏิบัติการอะ ต้องเอาให้ได้เฮือกสุดท้ายนะคุณหัดบินดุ ตัวบินต้องเอาให้ได้เฮือกสุดท้ายนะ โอเคสำหรับการรีวิว BROWN 13 หรือว่า BROWN ชินจิก็ มีแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน แล้วก็อยากจะฝากกับทุกคนไว้ว่า ข้อมูลในคลิป ที่เป็นข้อมูล Ranger ได้มาจาก handbook นะ อันนี้เชื่อถือได้ แต่ข้อมูลการทดสอบนะ ทุกคนทดสอบไม่เหมือนกันแต่ละช่อง ทดสอบ ID ไม่เหมือนกันนะทุกคน บางช่องอาจจะบอกว่าใช้ไม่ได้แล้ว หรือจะบางคนจะบอกว่าใช้ได้แล้ว แต่ส่วนตัวถ้าเกิดใครชอบหรืออะไรอ่ะ จะ ยังหยิบมาใช้ได้ทุกคนมันใบแม่นมากขนาดไม่ได้ใส่ดูแน่นอน ใบแม่นมากๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าให้คะแนน10ใช่ไหมณปัจจุบันให้ 6.5 สำหรับการใช้ถ้าเกิดใครแบบว่าโอ๊ยมันเท่มันอะไรนู่นมันนี่มันนั่น นำมาใช้ได้ชอบส่วนตัวนำมาใช้ได้ LINE Rangers ไม่มีผิดไม่มีถูกการจัดทีมไม่มีผิดไม่มีถูกทุกคน ใครชอบตัวอะไรใครไม่ชอบตัวอะไร คุณชอบตัวนี้แต่คุณชอบตัวนี้คุณแป้งขึ้นมาคุณเล่นได้ คุณไม่ชอบตัวนี้คุณไม่เปิดคุณขอข้ามคุณทำได้ มันขึ้นอยู่กับคุณทุกคนเล่นเกมให้สนุกแต่อย่าเล่นเกมให้แบบเครียดนะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายชิฮิ สำหรับ BROWN 13คลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันบาย รอก่อนรอก่อนรอก่อน